สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า แต่ว่ามามื้อนี้มาพ้อกับน้องเปียโนน้อยเด้อจ้า มาๆจ้า น้องเปียโนน้อยสิพามากินอ่อมน่องงัวแซ่บๆจ้า แต่ว่ามามื้อนี้เนาะจ้า อีแม่เฮ็ดเป็นต่อนน้อยๆให้น้องเปียโนน้อยเด้อจ้า เทื่อนี้สิเป็นเทื่อที่ 2 ของน้องเปียโนน้อยเนาะจ้า ที่เคยได้กินอ่อมน่องงัวเนาะจ้า ทีแรกอีแม่อ่อมเนาะจ้า ยามมื้อเช้าน่ะ โอ้ย น้องเปียโนน้อยกินเบิดสองบักไข่สาจ้า บอกว่าขออีกแน่พะนะพี่น้อง <laughs> แสดงว่าแซ่บจริง นางมักจริงจ้ะ แต่ว่ามามื้อนี้นางก็บ่กินข้าวอีกคือเก่า โอ้ย สาวปลาละอุกละอังนำลูก กลับมาเป็นน้องเปียโนน้อยคนเก่าคนเดิมละจ้ะ ข้าวบ่อยากกิน กินแต่ของในดอกเล่นจ้ะพี่น้อง คำแรกนางซิมนางก็สิเป็นจั่งใดอยู่นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง แม่บอกว่าให้กินข้าว จก ทำท่าจกข้าวซื่อๆ แล้วก็เอากลับไปวางไว้คือเก่าอะพี่น้อง ขี้โกงบ่ล่ะพี่น้อง แม่ๆบอกว่าเรียกพี่ๆ FC มากินด้วย มาๆจ้า เพิ่นนะ เฮ็ดมือควักพร้อมเด้อจ้ะ นี่ เท่านั้นล่ะจ้า คำสองคำสามมาบ่ได้เว้าจ้า ยัดใส่ยัดใส่ ยำก็บ่ยำจ้ะพี่น้องจ๋า ลาวยำบ่ได้มั้ง หรือจั่งใด มีแต่กลืนลืดกลืนลืดลงอย่างเดียว น้องเปียโนน้อยสิซดน้ำโชว์เลยบัดนี้ พู้น ผักก็บ่กินเด้อจ้ะพี่น้อง เขี่ยผักออกจ้า พู้น ซดน้ำ แม่บอกว่าซดให้มันแซ่บๆหน่อย บึ้ง ถ้าซดมันแซ่บๆแล้วพี่น้อง คักบ่คักล่ะจ้ะ ปุ้ย ซดเอา ซดเอา พู้น โชว์พี่ FC ไปหนึ่งกรุบจ้า ม้วนผักเข้าละเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งมื้อนี้นางสิมักกินอันนี้พี่น้อง นี่จ้ะ นางจะชอบกินแบบที่มันเป็นไข่สาเนาะจ้ะ มันสิหยำง่ายมั้งสาวปลาว่า มันน่าสิหยำง่ายกว่าอันที่เป็นฮากกล้วยเนาะจ้ะ ถ้าเป็นฮากกล้วยมันสิหยาบๆแน่เนาะจ้ะ นางก็สิเลือกกินตั้งแต่อันใดที่เป็นไข่สานั่นจ้ะพี่น้อง อุ้ย น้ำกะนัวนัวจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้น้องเปียโนน้อยสิถืกดราม่าอีกบ่จ้า แต่น้องเปียโนน้อยกินอึ่งเขาก็ยังว่ามีประโยชน์กับเด็กหรอพะนะพี่น้อง จักมีบ่มีละ น่องงัวนี่ล่ะจ้ะ แนวมันแซ่บ แพงกว่าแนวอื่นแนวใดพุ้นล่ะจ้ะ แล้วก็หากินยากพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้างัวบ่ออกลูกตัวหนึ่งก็บ่ได้กิน หาลางเทื่อออกก็บ่ได้กิน บ่ได้เฝ้าน้องงัว งัวกินเบิดก่อนนะพี่น้อง จักกินยากบ่ยากล่ะจ้ะ นี่โชว์พี่ FC บ่อยจังวันนี้พี่น้องจ๋า ซดน้ำ บ่มีน้ำก็ซดเอา ซดเอาจ้ะ แซ่บหลายซดน้ำ สงสัยนัวผงชูรส บ่แม่นดอกจ้ะ สาวปลาบ่ได้ใส่ผงชูรส เพราะว่าสาวปลาเฮ็ดให้นางโดยเฉพาะเนาะจ้ะ สาวปลาแบ่งออกไว้ให้น้องเนาะจ้ะ ใส่ช่องฟรีซไว้ มื้อนี้สาวปลานึกว่านางสิกินบ่เบิดเด้จ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่ากว่าสิกินเบิดก็ใช้เวลาโดนเติบแหมจ้ะ การที่สิป้อนข้าวลูกนี่ต้องมีความอดทน แล้วก็มีความพยายามสูงแฮงจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหยัง ต้องถ่าลูกเล่นไปนำกินไปพร้อมจั่งซี้แหมจ้ะ สาวปลาก็นั่งถ่านั่งถ่ายคลิป แม่นอยู่จ้ะ คลิปมันอาจสิเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะ เพราะว่าสาวปลาก็ถ่ายเอาเป็นบางช่วงบางตอนที่นางกินจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วก็มาตัดต่อออกจั่งซี้เนาะจ้ะ มันก็เลยเป็นคลิปสั้นๆ บางคนอาจสิว่าน้องเปียโนน้อยกินข้าวเร็วกินข้าวอันนี้บ่จ้ะ ก็ขี้หลายๆก็ 30 นาทีพุ้นละจ้ะ ป้อนข้าวลูกอีหลีเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ ต้องมีความพยายามอีหลีในการป้อนข้าว แม่นแท้เดี๋ยวนี้น้องเปียโนน้อยเริ่มสิเบื่ออาหารแล้วจ้ะ เริ่มจะไม่ค่อยอยากกินข้าว มีตั้งแต่เล่นกับกินนมอย่างเดียวจ้ะ โอ้ย แม่นี่ต้องป้อนหาย่างเลาะพาป้อนไปซั่นละพี่น้อง <laughs> เอาทุกวิถีทางจ้ะ ซุมื้อนี้แฮงเลี้ยงแฮงผู้น้อยลงกว่าเก่า พี่ๆ FC บางคนไปเห็นน้องเปียโน เอ้า คือผู้น้อยแท้ ผู้น้อยอีหลีจ้ะ ผู้น้อยๆ แม่ละอุกละอัง แต่ว่าถามว่ากินหยัง กินเบิดซุสิ่งซุอย่างเลยจ้ะพี่น้อง ลาวหั้นผู้น้อย <laughs> เอาละจ้ะ มื้อนี้น้องเปียโนน้อยก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะ เมนูมื้อนี้แซ่บหลายจ้า